สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับสำหรับช่อง vip tammada จะมานำเสนอหุ้นไทยให้ท่านชมวันละสี่คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสีชมพูสดใสนะครับวันอังคารนะครับนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะอ่าลำลำเรื่อยๆนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะครับศูนย์ สามกับเก้า แปดนะครับมาบนมาล่างเลยนะแปดมาล่างนะครับศูนย์ที่ให้เด่นบนนะครับมาบนนะก็ สรุปแล้ว ท่านที่โชคดีก็ขอให้โชคดีต่อไปนะท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเราก็มาชมรอบ เที่ยงกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนท่านใด ชนชอบค่อยจัดนะอืมสามสี่ห้านะครับเน้นที่ เผื่อ สามสี่ห้านะครับอ่าสามสี่ห้าเน้นที่สามกับสี่นะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะครับสามศูนย์ศูนย์สามนะส่วนสี่ก็เหมือนกันนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ สี่เก้าเก้าสี่นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะ ล่างอ่าลองลองคือห้านะครับ ห้าอะไรห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับส่วนเด่นบนนะเด่นบนเลขต่ำนะครับเลขต่ำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับขอเน้นที่สองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้บนนะครับ ส่วนตัวชอบสามนะส่วนตัวชอบสามนะครับชนชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็พบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็มีเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก็แล้วกันนะครับแบบด่วนๆนะนะครับสวัสดีครับ